สามผักซาว สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน เปิดมากับ เห็นของกินโลดเนาะ สิตำมาม่า
ตีนไก่
ตีนไก่เน้นๆสุกเลยเด้อจ้า
นี่พี่น้องเอ้ย ต้มสุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มัน มือเจ้า
เหมือนมันบ่ มือเมือกมือมันพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปรุงฮะปรุงลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
รอแต่ต่ำบ่เดี๋ยวนี้
เราจะตำยงยงยงยวกโลด
ยวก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  ล้างมือกันพี่น้องเอ้ย
มีข้าวโพดเส้นหมี่มาม่าแล้วก็ผักกาดขาวเอาลวกใส่ ในนี่ก็มักถั่วแล้วก็
มะนาว
มะนาวมาเล่น <laughs>
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี FC สู้กุสุคนพี่น้องเอ้ย
ลวกเลยนะ
ลวกแล้ว มาเบิ่งดูพี่น้องเนาะ แม่ไม่นี่เพิ่นปรุงเรียบร้อยว่าซั่น
ปรุงแล้ว
พี่น้องเอ้ย หลังจากที่
มาเล่นหอยลืม
ตะล่อนตะแล่นไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กลับมากินเนี่ยได้พี่น้อง <laughs> เติมพลังก่อนพี่น้องเอ้ย
มีแต่คลิปมัน ไปบ่
แม่ไม่ได้คลิปไปชุดก่อนนะ หลายมื้อที่ผ่านมาเนาะ
อะไรวะ อะไรวะมีแต่ไปฮะกะสิได้มากิน
<laughs> ท่านก็ได้โอกาส กินพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
ลงแล้วนี่
เอาลงเลย
ครับ
ชุดก่อนมีแต่ไปมีแต่เป็นสะพานบุญพี่น้องเนาะ คลิปนี้เติมพลังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มาม่าสองห่ออะไรวะเน้นเครื่อง
ขอเติมพลังเสียก่อน
ก็เลยหลาย
มีพลังก็ยังสิออกเดินทางอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะเอาจังได้กับ ฝากเบิ่งฝากชมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อโดยปาดโถ
หยวกแล้วเนาะหยวกใส่กันโลดว่า
มาลงไวแท้เนี่ย จนล้นโคก โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาดทีโต
ดีนะข่อย ว่าสิเอาสามห่ออยากกินบ่เบิด
แม่นเลยอันบ่เบิดเลย
ก็เลยเอาสองเพราะว่าเครื่อง
เครื่องหลายเนาะ
หลาย
พี่น้องเอ้ย
งวกงวกงวก
มุดจอมากินน้ำกันพี่น้องเติมพลังก่อน ค่อยออกเดินทาง
ทีมงานเรารออยู่
ทีมงานถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ กินหลายมื้อเลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินซุ่มเนาะ
กินซุ่ม
วางเที่ยงครับพากัน ซุ่มแกงหน่อไม้
แม่
มื้อนี้บ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อกินโดยเฉพาะเลย <laughs> อ้าวแซ่บแซ่บน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ชิม
ชิม แซ่บ
ปาด่โต
นี พี่น้องเอ้ย
เนาะ
โอ้ยดำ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 แล้ววะ ชัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้เลยเจ้าอยู่ใส่กระตุกเนาะ
บักหลายเนาะ ทีมงานเอาพร้อมแล้วบ่ลอย ฮะ
ปาดโต
โอเค ทีมงานเขานั่งถ่าอยู่ว่าสั้น พี่น้องเอ้ย
ขี่รถไปบอกป้าน้อยอีก2 นาทีสิ ทุลงไปเตียงเจ้าจังมัน
ที่เท่าพี่น้องเอ้ย
ตำตีนไก่ข้าวโพดเนาะ
โดยใส่กระโพดน้ำแน่พี่น้องเนาะหมดจอมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยสุขุสุคน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะผู้บ่ได้เอ่ยชื่อบ่ได้เอ่ยนาม มากินน้ำกันพี่น้องแซ่บนัวน้ำกันมื้อนี้ ปาดที่โตพี่น้องเอ้ย
มีอยู่10
10เท่าไรเนี่ย 10 15ตีน
15 อย่างตีนหนูหน่อยพอสี่
ขอสี่
สิตักให้เราก่อน
อ้าวหนูน้อยขอสี่ว่าสั่นพี่น้องเอ้ย หนูน้อยขอสี่สี่เท้าเพิ่นว่า
ดีนะมันขอยาวเนาะ
<laughs> โอ้ยขอยาวอยู่
ไปให้ลูกสาวข่อยก่อน
ไปพี่น้องไปพบพ่อกันอยู่
สี่หรือสามไป
พบพ่อกันกับทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย จวดจาดมื้อนี้
เอาสี่มาเอานี่
<laughs>
เอาถือไปอ่างข้าเจ้าก่อน นี่ห้องข่อย ย่างไปได้ลูก
ย่างไปเอารถไว้ลูก
เดี๋ยวแต่ไปลูก
โอ้ยพอดีได้สิความบ่ได้กิน <laughs> พอดีได้สิความก่อนเอาจอดรถไว้ลูกเอ้ย จอดรถไว้จังไปกิน
มาไว้มาไว้
ที่เราพี่น้องเอ้ย
มันจะเห็นหุ่งค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วว่าซั่น เดสาดนะรถนะ เพิ่งไปเอาสาดก่อนพี่น้องเอ้ยแป๊บนึง
นั่งลง
โอเคเตี้ย
นั่งนั่งอ่ะลูกอ่ะ
บ่แล้ว
สวัสดีป้าลุงก่อน
นั่ง สบายดีนะสบายดีพ่อตู้แม่ตู้
ป้าลุง
ป้าลุง
สบายดี พ่อตู้แม่ตู้นี่อันเล่าจะเล่า
น้อง เวียนน้อย
น้อยยกเข้าไปนั่งมอเตี้ย
สบายดีมาเด้อกินตำอิหยัง
เจ้าเขาเลยนี่
เอาคางเขาเนาะเอาคางเขา
ตำมั่วตำซั่วนะ
เอาข้างก่อนครับ
กันเด้อตำมี่บ่
ตำตีน
มาม่า
เออนั่งนะก็ได้เออ
ตำมาม่าใส่ตีนไก่กับข้าวโพด
สั่นละบ่เฮ้ย เด้อพี่น้อง
นั่งดีๆลูก
หนูหน่อยไปกินอยู่รถเข็น
<laughs> กินผู้เดียวอยู่
น้อยอยากว่า
เอาลงมือให้เนาะ
น้อยกินจะได้
มาไปรอดมา
นี่เด้เนี่ยผักคานี่
สิกมาลูกพี่สิกมา
กินจะได้ลูก
แซ่บๆน้ำกัน
เผ็ดบ่เผ็ดบ่ของเอื้อยนะ
เอาตัวได้ดี
ห้องนั่งเนี่ยจะยังห้องนั่งไหม
สิกมาพี่สิกมา
เขาก็จะไปอันห้องเสิร์ฟนั่ง
อื
จำนะอันนี้ปากกานะ
ม
อืม
นั่นแหละอย่าเอ้ยแก่แล้วยอดอ่อนมันน่ะใส่แกงหน่อไม้เบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อเอามือกันเด้อ
เออบอก
อืม
อ้าถูกคือเสียงใหญ่แค่พี่น้องเอ้ย
สบายดี
อืม
ยุบรถหญ้าเอ้ย
จำเด้อป้า
เอาบ่วงตักบ่ได้แล้วยุบเอา
ยุบรถนี่แท็กซี่
พักก็ได้
พี่แม่มาข่าวทั้งครับเลย
ความจุบกันเด้อ
เนี่ย
เบิดตีนเลยเนาะตีนไก่นี่ก็
กินเน้นๆเลย
เด้อเด้อเบิ่งเด้อนี่เด้อ
ไปกินไก่
นี่เสียบเข้าข้าง
กินมาม่าได้บ่
เหลือเดี๋ยว
เออ
ค่ะค่ะค่ะ
เปิดพัดลมกันหน้า
เดี๋ยวจะกินแค่
ก็บ่เอาเกือบก็บ่เกือบไป
ครับพี่น้องครับ
อืม
เข้ามาไม่เป็นไร
นั่งรถ นั่งรถจ้ะล่ะ โต้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่ระยะห่างบ่
ลงมือครับแม่ได้บ่บวง
เพชรกินไม่ได้ลูก
เอาชอบ
เพชร
เอาสองบ่
กินไม่ได้กันเพชร
กับพักขาพี่น้องพักขาเบามน
เขา ค่ะโหลด
เอากินไก่
นี่ พี่น้องมา
กูเห็นอีนายมันกินมันกินกระแสมันเขา
กินไก่ก่อน
ทำจด
หยับกวบกวบเนาะจะแซ่บได้เห็นเขา
ตามไป
นี่เฮ้ยลูกให้ร้านแม่ตีมันนะ
เห็นมึงดูมันสิแซ่บคือเขาเห็นบ่
จีเอาจีเอา
มันแก่แล้วเนี่ยต้นอ่อนนะใส่แกงละใหม่เบิด
อืม
พอดีมันทำนี่
นี่เนี่ยได้พอนี่
ชอบกินแซ่บ
จูบนะ ร้านก็อยาก
โอ้ยไม่ถามลืมเอาไว้ให้เนาะ
อ๋อพี่อันนั้นพ่อใหญ่เพื่อน
ลืมผักลืมแหน่ไปล้างมันไป
เอาน้ำพุ่นละ
ล้างบ่
ล้างร้อนดีๆ
อืม
กินมักตัว
ไม่เหมือนล้าง
ลืมจงไว้ให้นางเตี้ยเพิ่น
เอาไปล้างกันเด้อ
ให้ดอกบัวเพชรไปได้
ล้างดีๆ
คือแบบ
ตักน้ำเอาใส่โอ่น้ำมาเอาน้ำใส่โอ่นะ
เดี๋ยวมันก็แอ่ดอกให้มันกินเพชรหรอมันแอ่แล้ว
ตีนไก่เน้นๆพี่น้องนะ
กินใหญ่อะไร เนี่ยเอารถเนี่ย
แบบมันเนาะ
เนาะระวังไก่กับไข่จะได้เกิดกัน
ไข่
เอาเนาะ
ไข่บ่
กินไก่ง่ายพี่น้องเลย
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่มือเด้อ
มันยาวยืดแล้วเนี่ย
หัว
ไปไว้ผู้นั้นได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่กินไก่
เพราะว่ามี
มีอยู่11
ของมีจำนวนจำกัด
เนี่ย
ไปไหม
คนละตีนเนาะ เนาะตีนนึงแหละพอเด้อ
เบิดทิศแล้วหมอน้อยเบิดทิศแล้ว
พอไปบอกงอกมุมเดี๋ยวนี้
ไอ้ยะ อีหลาน้อย
สายโหด
แกงใส่กล้องบ่
เหลือน้อย
แกน้ำปักมือเลยในกระดาษมันแก่
สองห่อ ตะกี้ว่าจะอาซามโอ้ยกินบ่เบิดดอกว่ะ
ตา
เกินเนาะ
อยากกินบ่เบิดบ่
กินบ่นี่ แซ่บแซ่บ
โอ้
แซ่บนะเอ้ยมิ้นก็กินเลยนะ ไอ้บ่ลอย
อืม
ฮะ
ใส่ข้าวโพดน้ำแน่พี่น้องเอ้ย
แค่บ้านห่างกินใกล้
ไก่ไปไปนั่งน้ำเอื้อย
แล้วก็จำเงินเลย
ไปนั่งน้ำเอื้อยเด้อ
อืม
มันเบื่อเขาแรงมาบัด
มีกระเป๋าไม่มาสิ
ขอท่าพี่น้องขอท่า ไว้เนี่ยนะแม่นี่นะ
ติมไปใช่เนาะลงหน้าบ่
โอ้แม่ตัวไปใช่เลย
ลงหน้าบ่
เออ
ลงหน้าบ่กินให้
ตัวคือบ่เอิ้นแม่ตัวเฮ้ย ปะติ้มอยู่บ่เนี่ย
ลงหน้าบ่กินให้
ปะติ้ม
มันใส่แล้ว
น้องวัน
อย่างมันมาตำ
จดเถอะ
น้ำไม่ดองเข้าตำมันตำ
อืม
นี่เนาะ
น้ำไม่ดอง
บ่ดองนะน้ำไม้ข้าวต้มนี่นะ
แม่นมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าน้ำมันเยอะแยะ ไปทงเจ้าเห็ดไว้
น้ำไม้ข้าวต้มเนี่ยเนาะต้มแล้วให้มาตำใส่นี่แซ่บเนาะ
มื้อหน้ายังตำใส่น้ำไม่ดองเจ้านะ
เยอะไหมยังไงก็ถึง ยังไงก็
นั่นเรียกก็กินช่องเทื่อซ้ำเทื่อแล้ว
ได้กินอยู่คูเทื่อแกงใช่เทื่อละเน็กละหน่อย
นี่เหรอ
ไปหาผู้อื่นนะมาปนอยู่นี้
บ่จะย่างบ่ทัน
ครับไปหาทางอื่นนะบ่พอแกง
<laughs> มาว่าแกงนะมามาอยู่นี่
มาผลอยู่นี้
<laughs> มาเอาก่อนหน่อยนี้
ตื้ม
เติม
ปีหน้าก็จะกินหลายอยู่หรอก
ฝนตกยังสิมาขอนอน้ำ
พอได้ตื่นบ่
มันปลูกบ่เป็นวะ
อ๋ออย่างนั้น
ฮะ
บ่ติดบ่
เขาเอาตัวจามนะ
อันนั้นก็
กระเจี๊ยบบนน้ำไหลเขาโลด
ตามัน
ก็เป็นตาง่ายนะ
มันเป็นยังไงวะ
คนโตก่อนจะไปเอาน้ำอันนี้ น้ำอีกก้อนนะ
ปัจจุบันเนื้อก็
แนวของก่อยนะแต่มา
อืม
แนวมันบ่คนละ
ไอ้โน่นสิไปเอาน้ำไผ่แบบนี้
แนวมันเกลี้ยงขึ้นมาจากไฟ
ไอ้โน่นสิไปเอาน้ำไผ่แบบนี้
ก็สั้นแล้วว่าให้เขาไปเอาอยู่
น้ำอันเด้น้ำอีเกลี้ยง
แนงมัน
โน่นี่บ่
แนวของข่อย
นอมันน่ะมันจะติดแล้วอ่ะ
ไปแล้วบ่ต้องขอว้าวแล้วแหละเด้อ
บอกมันแล้วว่าไง
บอกแล้วเด้อบอกแล้วนะ
เอาผ้าข้างบนนะ
บอก
มันไป
อันต้ม
ผ่านแล้ว
เอา
ข้าวแล้วบอก
บอกพันซื้อแล้ว
ว่า
แบบรักก็บอก
งัดให้น้องงัด ครับ
แยกกันนะ
ครับบ่ปะ
เขาเอาในข่าวกันเนาะ
มันเคยได้มากินข้าวแรงอยู่
ซื้อข้าเจ้านี่เขาแม่ตำถาดง่ายปานนี้นะ
บ่ได้
ระดับ
อิ่ม
หลายอยู่ได้เนี่ย
บ่อิ่มบ่
เป็นแสน
ได้ป่ะ
เกือบแสนอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าเกินเลยแล้วเนี่ย
คนละแสนปลายเขาว่ะ
เออ
เนาะ
ก็แม่นแหละ
เด็กก็
น้อยหนึ่งยัง3-40 พันล่ะ
ที่แท้ก็ห่อละเช้าเนาะ
โอ้ย
สมมุติว่า
ลืมไปแหวนกระทินหน่อยมันคืออ่อนค่ะ
เอาแสนปลายน่ะมาซื้ออันนี้มาตำกินกับบ่เบิด
ลืมครับ
แม่น แต่ช่วงเอาข้าวหาอาหารสั่งนี่นั่ง
จำทางแพงแล้ว
สมมุติแสนหนึ่งยันบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำ
โอ้ยนางเตี้ยมานั่งกินเข้าไป
อืมว่ามันอยากกินตีนมันแต่ละวันที่จะไปซื้อตีนมาต้มให้มันกิน
ครับแซ่บแซ่บ ได้โปรตีนแล้วป่ะเนี่ยยังจักตีนป่ะเนี่ย
ถ้าอบดีๆคนมักก็ใช่
โน่ซองเลยเด้อเนาะ
ตัวโน้ได้ซองละ
ดีนะ
แม่นบ่เนาะ
เขาเออกินมัน
พอค่อยน้อยแล้วอยู่นั่นแล้วอบแล้วที่รสดีไม่ใช่
บีเลย
เบิ้ลสิบิให้
แซ่บ
บ่เลยเธอรู้ดีบ่
แค่รสดีฮะต้มจะใกล้นี่
บีหานกันบัด
ว่าจะซื้อมาต้มกินอยู่
บีอัน หานกัน
คืออยาก
น้ำมันเขาก็ทดเลย
ปั่นอาหารกันบ่
นี่คือคงลงคงเกียงอยู่แค่นะ
ปั่นกินใกล้
งานกันหรือเปล่า
หารกันหารกัน ต้องที่บคู่กัน โอ้ มัน
มันต้องใช่
จังไงนะมันแลนใส่แลนขวด
ต้องงาน
มันจะปุ๊บยะ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องหานอยู่ ตกไป
เอาไปตก
ของใครตกนะ ของคอย
อ้าวเห็นอะไรตก
มีรวย
ให้เราชาติเจ้าเนี่ย
ใจ
โอ้ยใหญ่เอ้ยมากินใหญ่เอ้ย
นอน
กินแล้วไปเอ้ยย้ำกิน
นั่นนะ
เรียนพวกครับนะเอ้ย
ห้ามให้แน่ว่าฉัน
เรียนโทรกลับ
มันแดงมั้ย
กำลังได้ที่อยู่ เอื้อนกันไปทั้งไม่ บ่ได้บ่ได้บ่ชนตอนนี้
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ไม่รู้กันเท่ารถเลย
แม่นพอจะตู้กับทั่วโลด ขอเวลานอกสักก่อนพี่น้องเอ้ย
เอากินเป็นไงบ่
อยู่หันแล้วถ่ายอยู่หันแล้วบอก
อ่ะตีนมันนี่
ถ่ายอยู่หันแล้วบอก
กินให้น้องกิน
อืม
ถึงเลขแล้วตัวน้องนะ
ตกได้ลูกตกได้
ว้าว
ตกลงหลาตก
หอยตกอันให้
อ้าวครับแม่ อ่ะ
ราคาพี่น้องเอ้ยสิถวยเกลี้ยงได้มั้ยนี่
รวย
เอาให้มันเกลี้ยงเลยได้ป่ะเอ้ย ไปกินหมูเบิดแล้วเสียดายของกินให้เบิดของแซ่บ ถ้าเราแปลว่าบ่แซ่บ
มันแซ่บไปขายขาด
อืม แซ่บน้ำตีนไก่พี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่เนาะ นี่มันก็บ่กินบ่
เน้นตีนไก่ละลายเลย
ร้อยเห็ดอะไรจะให้มันตกนะ
มาไหมลูกเบิดแล้ว เลย
ก็ได้กินไก่กินเด้อ
มาแม่น้ำยานี่ นี่
เอามือเลยแทน
ยังอยู่บ่
ถ้าคนนั่งถ้าขนาดเนาะ
เอาจนถาดเหลื่อมพอ
มันที่ตกอยู่ดอกเอาแน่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 มึงเนี่ย
มากันเบิดล่ะ
เอา เอามิน่ะน้องขึ้นได้
โจมน้องเลยร้อย
น้องลงมาได้นะนะ
เห็นยังตาได้
เอาก้นลงก่อน หัวเฉยเลย
เกลี่ยงพี่น้องเลย
อืมไก่ก็อยากเข้ากล้องเชื่อ
แซ่บแห้งมัน
ไปไป
หักพี่น้องครับ
เกลี่ยง
ถวยเกลี้ยง
เหลื่อม
แซ่บบ่เนาะแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บนะเนาะ
นะ
ยกโป๊ะ
นะ
เออเออเออ
อืม
ถ้ากระเทียมปื๊ดมา
สำหรับที่นี้ไว้ชั้นนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
มามาไหม สบายดี
สบายดี
ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคน
แซ่บเนาะย่าคักเนาะ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
อืม
แซ่บแน่บ่
ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง ถ้ามาอย่าลืมกดไลค์ถึงใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องนะแซ่บจวดจ้าดพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้
กินแล้วก็ได้
สบายด
สบายดี
ี
อืมบัว